สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาเจอกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ของงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางก็จะมีตามรายชื่อนี้เลยนะคะ ก็จะมีแนวทางของอาจารย์กบบ้านไร่นะคะ แนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย ซึ่งแอดได้มาสองฉบับเป็นแนวทางบนและล่างเนาะ แนวทางของแอดมะยมแดงได้มาสองฉบับนะคะ แนวทางของอาจับคู่บนแอดทอน แนวทางของแอดฟินิกนะคะะเป็นฉบับฝัน แนวทางของแอด Thep แนวทางของเลขเด่นสิบหน่วยบนแอดเอทัศเพิ่มเติมมานะคะ เป็นฉบับสีม่วงๆนะแนวทางเลขดับแอดโชยุ แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับบนแอดเดอร์ไม่ทรายนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของอาจารย์กวยบ้านไร่นะงวดที่ดันเข้าที่ในทางเลขเด่นเจ็ดบนนะคะ แล้วก็ได้เจ็ดสอง สองตัวบนเข้าตัวกลับนะสำหรับในงวดนี้นะคะ อาจารย์กวยบ้านไร่ให้มาเรียบร้อยนะคะ เจ้านี้แอดลงให้ประจำนะสำหรับในงวดนี้ให้แนวทางบนเด่นที่สามกับเจ็ด สองตัวเน้นที่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง และ สามแปด รอง สามเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด แล้วก็ เก้าเจ็ด นะคะ ส่วนสามตัวบนนะคะให้มาสามหางเหมือนเดิมนะก็คือ หกสามศูนย์ หกสามหนึ่ง และ หกสามแปด นั่นเองนะคะ แล้วก็ในทางล่างนั้นให้เด่นที่หนึ่งกับสี่ เน้นที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก สี่สอง และ สี่เจ็ด รอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ แล้วก็ สี่เก้า นะคะ เจ้านี้เข้าบ่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นทางเลขเด่น เลขวิ่งนะคะ และชอบเข้าสลับกันด้วยนะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราลุ้นกันนะคะ อาจจะเกิดบันไรนะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของสกบอลเหมือนกันนะคะ ซึ่งได้มาแบ่งปันเพิ่มเติมเป็นชุดพิเศษนะ ให้มาก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกแปด หกหกศูนย์ หกหกหนึ่ง แปดหกศูนย์ ศูนย์สอง สองสอง สองหก และ หกสอง นะคะ ใครชอบอาจารย์กบรไร่ก็ลองดูนะคะ งวดนี้ได้มาสองฉบับนะ เป็นชุดเต็มแล้วก็ชุดพิเศษนี้นะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแนวทางของ แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะ ได้มาแบ่งปันอยู่สองฉบับนะ ฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางบนนั้นงวดที่แล้วต้องบอกว่าค่าฉบับแนวทางที่เป็นเลขเด่นบนเจ็ดนะคะ วิ่งรูดก็รวยกันไปเนาะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางนะ เด่นบนมาบนที่สี่กับหนึ่งนะคะ เห็นไหม อ่านะคะ เห็นไหมคะตรงนี้นะ และห้าชุดสองตัวมานะคะ ก็จะมีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด นะคะ ตรงใจนะคะ หรือเด่นสุดๆนะคะ ก็คือ หนึ่งสี่ สี่หก หนึ่งสี่หก นะคะ ชุดสามตัวรองให้มานะคะ ก็จะมี เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดสี่หก สองหนึ่งหก แล้วก็ สองหนึ่งเจ็ด นะ เจ้านี้เลขเด่นชอบเข้านะคะ อ่าและเพิ่มเติมมาอีกฉบับหนึ่งนะก็จะเป็นแนวทางล่างนะคะนี่ให้มาในงวดนี้เด่นล่างที่ห้ากับเก้านะคะแล้วก็ให้สองตัวล่างมาคืออ่าศูนย์เก้า ห้าแปด สองเก้าตรงใจหรือเด่นสุดที่ห้าเก้ากับแปดเก้านะคะแล้วก็ระวังเบิ้ลด้วยนะห้าห้าและเก้าเก้านะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะคะแอดนางฟ้าราชคนร้อยนะงวดนี้ได้มาสองฉบับบนล่างเลยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของ แอดมะยมแดงนำโชคนะคะในงวดนี้ได้มาสองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นชุดเต็มนะคะซึ่งที่แล้วนั้นหลุดไปเนาะในงวดนี้ให้มาเลขเด่นที่สี่นะสองตัวก็จะมีสี่ หก สี่ เจ็ดและสี่ แปดชอบสุดคือสี่ เก้านะคะและให้สามตัวมาสามหางคือเก้า สี่ หก แปด สี่ หกแล้วก็แปด สี่ เก้านะและเรามาดูฉบับที่สองฉบับนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดเน้นนะคะให้มาคือเก้า สี่ หก สี่ หก สี่ เก้าและเก้า หกนะว่าเนี่ยจะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันแอดมะยมแดงนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ แอดฟินิกซึ่งเป็นรูปแบบฝันนะฉบับฝันเนาะให้มานะคะบอกว่าฝันว่าปืนแยกเป็นสามชิ้นนะตัวปืนเป็นเลขอะไรนะตีกันไปเนาะแล้ว แอดฟินิกก็ ส่วนตัวแล้วนะคะก็ตีเป็นเลขตัวนี้นะคะก็คือเก้า แปด สาม แปด สาม เก้า แปด สาม เก้า นะคะแนวทางของท่านนี้แอดนำมาประกันนะคะ สลับซ้ายในลงให้แล้วใช่ไหมอ่าก็สามารถจะย้อนอยู่ได้เลยนะคะ อืมอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกนะเป็นรูปแบบฝันต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอด Thep นะแอดได้มาแบ่งปันอ่าอยู่เป็นแนวทางสามตัวและสองตัวนะคะก็จะมีเจ็ด สี่ หนึ่ง สาม สี่ เก้า เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้าแล้วก็สาม เก้านั่นเองนะเราหกระวังเก้าด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดทอนนะซึ่งเป็นแนวทางที่จับคู่บนนะคะเพิ่มเติมมาเนาะ งวดนี้เลขเด่นที่เจ็ดกับแปดนะคะเน้นๆบนที่แปด สามรองเจ็ด สอง เจ็ด สามและแปด สองนะ อ่าดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะ มาต่อที่แนวทางของ แอด เอ ทัชนะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนที่แล้วนั้นไม่เข้าใช่ไหมแต่งวดนี้ก็ให้มาสิบหน่วยบนนะคะเด่นที่ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้านะคะศูนย์ สี่ เจ็ด เก้าสำหรับแนวทางสิบหน่วยล่างแอดลงให้ไปแล้วนะคะที่เป็นฉบับสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะก็สามารถที่จะย้อนดูได้นะคะแอดก็จะขึ้นชื่อไว้ว่าสิบหน่วยล่างแอดเอทัชประมาณนี้นะอันนี้เป็นสิบหน่วยบนนะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะสิบหน่วยบนแอดเอทัชนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหนอ่าแนวทางของ เลขดับเริ่มที่เลขดับแอดโชยุนะคะได้มาสองฉบับฉบับแรกเป็นฉบับดับนินจานะอันนี้เป็นรูปปลา ปลาทองไหมอันนะคะ ปลาทองหรือปลาฟ้า <laughs> ก็ให้มานะคะฝั่งซ้ายมือนั้นก็จะเป็นดับบนนะคะอ่าก็จะมีหก หนึ่ง เก้า หนึ่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า สาม แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สี่ แปด เก้า และ หก ห้า นะคะ แล้วก็ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นแนวทางดับล่างนะ ให้มาก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สอง สาม สาม สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หก ไม่มีเจ็ด เก้า สิ อืม เจ็ด เอ่อ เจ็ด สาม เจ็ด หก สี่ สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สาม ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า สี่ และ หก ห้า แอดเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เริ่มเหนื่อยแล้วก็ อ่ะ อีกนิดนึงนะ นะ อันนี้เป็น ดับนินจาแอดโชยุนะ อ่า ฉบับนี้นะ แคปหน้าจอกันไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็ฉบับที่สองก็จะเป็นดับสิบหน่วยบนล่างแอดโชยุ นะคะ ย้ำนะคะว่าดับสิบหน่วยบนล่างแอดโชยุเห็นไหมคะอ่ะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นดับบน ฝั่งขวามือก็จะเป็นดับล่างนะคะ ก็ให้แคปหน้าจอไปนะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่างวดนี้ฉบับนี้ให้ดับบนอยู่ที่ เจ็ด สอง สอง เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ห้า สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หก เก้า แปด ห้า สี่ และ ห้า หก นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นดับล่างนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ห้า หก แปด หก เก้า สอง สาม สาม สอง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม สาม ห้า สอง สี่ สี่ หก แล้วก็ เก้า หก นะคะ อ่า ต้องบอกว่าดับแอดโชยุนี้นะคะ ทั้งสองฉบับก็ต้องบอกว่า อ่า ดับตรงๆเท่านั้นนะคะ อืม งวดนี้จะผ่าน อ่า หรือเปล่าเราก็ลุ้นกัน ท่านที่รอหรือว่ากำลังตามหาอยู่ก็ลงให้สองฉบับนี้แล้วนะ แล้วก็ ปิดท้ายที่เลขดับบนแอดไม่ทรายแอดลงให้หรือยังคะเจ้านี้ ถ้าแอดลงให้แล้วต้องขออภัยนะสำหรับในงวดนี้ แอดไม่ทรายบอกว่าให้ดับบนตัวเดียวที่เลขหก นะ อ่างวดนี้จะเป็นยังไงจะ อ่าผ่านหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะคะ สำหรับเลขดับนะแอดจะลงไว้ท้าย อี พี นะคะ แต่บาง อี พี อาจจะไม่มีนะคะ ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะ อ่า ยี่สิบสี่ ของงวดประจำวันที่สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ ท่านใดที่ชอบนะแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ อี พี ต่อไปนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะเป็นรวยกันแล้วนะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ